ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดประสบการณ์ใหม่ งบไม่เกิน 500 ทัวร์กรุงเทพตามไปกันเลยจ้า เริ่มต้นด้วยการขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงค่ะ ก็ไปต่อที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าบางซื่อนั่นเอง มาทางออกที่สถานีสนามชัยค่ะ เดินขึ้นมาด้านบนก็จะเจอจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆจ้า สถานที่แรกที่เราพาทุกท่านมาเที่ยวชมในวันนี้ก็คือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือเรียกง่ายๆว่าวัดโพค่ะ ที่วัดโพนะคะมีความสำคัญ วัดโพได้จดทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำโลกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในกันค่ะ จากประวัติความเป็นมาคร่าวๆ ยักษ์วัดโพนะคะ ถูกสาป ให้ดูแลประตูโบสถ์ หรือประตูพระอุโบสถนั่นเองค่ะ พาทุกท่านไปชมภายในและเดินดูรอบๆกันค่ะ เราจะพาทุกท่านเข้าไปชมภายในโบสถ์นะคะ หรือพระอุโบสถนั่นเองค่ะ เนื่องจากเป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยมี ประชาชนเข้ามาดูเยอะมากๆเลยค่ะ ขออนุญาตเล่าประวัติความเป็นมาในพระอุโบสถนี้สักนิดนึงนะคะ เมื่อเราเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะพบกับพระพุทธรูปไสยญาติ หรือเรียกว่าพระนอนวัดโพนั่นเองค่ะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ปางโปรดอสุรินทราหูค่ะ มีความยาว 46 เมตร แล้วก็สูง 15 เมตรด้วยกันเลยค่ะ เป็นพระนอนที่ มีขนาดของความยาวเป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ เดินผ่านด้านหลังทะลุวัดโพไปค่ะ ออกไปยังท่าเรือท่าเตียนนะคะ อย่างว่าละค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นี่ก็เที่ยงพอดีเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บน้ำใสนะ และนี่เลยค่ะ เครื่องดื่มเป็นนมเย็นนะคะ นมชมพูนั่นเองค่ะ เหมาะกับอากาศร้อนสุดๆค่ะวันนี้ ทานเสร็จแล้วเตรียมไปขึ้นเรือกันค่ะ โดยท่าเรือที่ท่าเตียนมีค่าบริการท่านละ 5 บาทนะคะ ในการนั่งเรือค่ะ เพื่อข้ามฟากไปยังอีกที่หนึ่งนั่นก็คือวัดอรุณนั่นเองค่ะ ตามไปลงเรือกันเลยจ้า นั่งเรือข้ามฟากไม่นานเราก็มาถึงแล้วค่ะ วัดอรุณนะคะ หรือวัดแจ้ง วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร มีจุดเด่นไฮไลท์ก็คือพระปรางวัดอรุณนั่นเองค่ะ หลายๆคนก็มาถ่ายรูปที่นี่ค่ะ ขออนุญาตเล่าประวัติความเป็นมาสักนิดนึงนะคะ วัดอรุณเป็นวัดโบราณสร้างในสมัยอยุธยา หรือเรียกว่าวัดแจ้ง โดยพระเจ้าตากสินได้มาทำศึกแล้วก็ยกทัพมาตั้งที่นี่ เมื่อก่อนได้ชื่อว่าวัดมะกอก ต่อมาก็กลายเป็นวัดมะกอกนอก และเรียกว่าวัดอรุณในปัจจุบันค่ะ ได้เวลาลงเรือกลับไปอีกฝั่งนึงที่เรานั่งเรือกลับมาค่ะ มาอยู่ที่ท่าเตียนเหมือนเดิมค่ะ สำรวจตลาดท่าเตียนนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ขอแวะคาเฟ่ถ่ายรูปเช็คอินชิลๆแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ มีงบน้อยเที่ยวไม่เกิน 500 ทัวร์กรุงเทพค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย